เด็กชายวัยเพียง7 ขวบ กล้าเผชิญหน้าศาลลำพัง แต่เมื่อเขาเอ่ยประโยคหนึ่งออกมา ทั้งห้องพิจารณาคดีถึงกับเงียบงันก่อนที่ทุกคนจะหลั่งน้ำตา เด็กชายวัย7 ขวบยืนอยู่หน้าบันไดศาลด้วยมือที่กำแน่น เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นหินอ่อนดังก้องไปทั่วโถง อากาศเย็นเฉียบจนรู้สึกได้ถึงไอเย็นที่เกาะผิวแก้ม กลิ่นกระดาษเอกสารและน้ำยาถูพื้นเจือนอยู่ในอากาศ สายตาหลายคู่จับจ้องมายังเขาราวกับไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น เสื้อเชิ้ตสีขาวของเขายับยู่ยี่จากการเดินทาง ข้างในหัวใจเต้นรัวเหงื่อซึมออกตามฝ่ามือเล็กๆ เขาก้าวขึ้นบันไดช้าๆทีละขั้นทีละขั้น เสียงกระซิบจากคนรอบข้างดังก้องในหู ทำไมเด็กคนนี้ถึงอยู่คนเดียว ไม่มีใครมาด้วยเลยเหรอ เมื่อประตูศาลเปิดออกเสียงไม้เคาะเรียกประชุมก็ดังขึ้น เขาถูกพาไปนั่งเก้าอี้ตัวเล็กตรงกลางห้อง เก้าอี้นั้นดูใหญ่เกินตัวและเย็นเยียบจนรู้สึกได้ถึงกระดูกสันหลัง เบื้องหน้าคือผู้พิพากษาชุดครุยดำที่มืดสนิทราวกับความเงียบของห้อง สายตาทุกคู่จ้องมาอย่างสงสัยบ้างก็เวทนาบ้างก็ระแวง ผู้พิพากษาโน้มตัวเล็กน้อยมองหน้าเขาอย่างอ่อนโยน หนูรู้ไหมว่าทำไมถึงมาที่นี่ เด็กชายพยักหน้าเบาๆแล้วพูดเสียงแผ่ว ผมมาช่วยพ่อครับ ทั้งห้องศาลเงียบกริบ ผู้พิพากษาขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนถามต่อ แล้วหนูจะช่วยพ่อยังไง เด็กชายหายใจเข้าลึกกลืนน้ำลายหนึ่งครั้ง เขากำมือแน่นจ้องตาผู้พิพากษาไม่กระพริบ ผมเห็นทุกอย่างในคืนนั้นครับ สายตาของผู้ใหญ่ในห้องเริ่มเปลี่ยนไป ทนายฝ่ายตรงข้ามลุกขึ้นช้าๆจดจ้องเด็กชายอย่างไม่วางตา คืนนั้นผมแอบอยู่ใต้โต๊ะเพราะผมกลัวเสียงคนทะเลาะกัน น้ำเสียงของเขาสั่นนิดๆแต่ชัดเจนทุกคำ ผู้ชายคนนั้นเข้ามา เขาตะโกนใส่แม่แล้วผลักเธอล้ม พ่อพยายามกันเขาออกไปแต่เขาหยิบขวดขึ้นมา เสียงหายใจของคนในห้องดังขึ้นพร้อมกันราวกับไม่เชื่อหูตัวเอง เขาจะฟาดพ่อแต่แม่ขวางไว้แล้วโดนเอง มือเล็กๆของเด็กชายเริ่มสั่น พ่อไม่ทำอะไรผิด เขาแค่ปกป้องแม่ ดวงตาเล็กๆเริ่มคลอด้วยน้ำตาแต่เขายังไม่ละสายตาจากผู้พิพากษา ผมจำหน้าเขาได้ครับคนที่ทำร้ายแม่ เสียงสะอื้นเบาๆดังจากแถวหลังของห้อง หญิงคนหนึ่งยกมือปิดปากน้ำตาไหลรินเงียบๆ บรรยากาศในห้องศาลแน่นขนาดด้วยความรู้สึกหลากหลาย ผู้พิพากษานิ่งงัน มือข้างหนึ่งของเขาวางแนบโต๊ะอีกข้างจับปากกาแน่น เด็กชายยังคงนั่งตัวตรงแม้ขาจะลอยจากพื้น ความเงียบยาวนานก่อนเสียงเคาะไม้ดังขึ้นอีกครั้ง ทุกคนลุกขึ้นยืนแต่สายตายังคงจับจ้องอยู่ที่เด็กชายคนนั้น เขาหันไปมองเก้าอี้ว่างข้างตัวที่เคยมีพ่อเขานั่งอยู่ แววตาเขาเปลี่ยนไป จากความกลัวกลายเป็นแสงของความกล้าหาญ จากเสียงที่สั่นกลายเป็นเสียงของความจริง แล้วเด็กชายก็พูดประโยคสุดท้ายก่อนศาลจะสรุปทุกอย่าง ถ้าผมไม่พูด พ่อจะไม่มีวันได้กลับบ้าน ผู้พิพากษาหลับตาชั่วครู่ราวกับกำลังกลั้นอารมณ์บางอย่างไว้ภายใน เสียงปากกาหยุดนิ่ง ลมหายใจหนักๆดังขึ้นจากทนายฝ่ายหนึ่งที่นั่งนิ่งไม่ไหวติง ชายผู้ต้องสงสัยซึ่งนั่งอยู่ในมุมเงาของห้องก้มหน้าลงต่ำ เหงื่อไหลลงข้างแก้มแม้เครื่องปรับอากาศจะเปิดเต็มที่ เด็กชายหันไปมองเขาโดยไม่หลบสายตา ในแววตานั้นไม่มีความเกลียดมีเพียงความจริง เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นอย่างเร่งรีบ เจ้าหน้าที่หญิงเดินเข้ามาพร้อมเอกสารในมือ กระซิบบางอย่างกับผู้พิพากษาและวางแฟ้มลงตรงหน้า ผู้พิพากษาเปิดเอกสารตรวจดูบางอย่าง แววตาท่านเปลี่ยนไปเล็กน้อย เขามองเด็กชายอีกครั้งสีหน้าอ่อนโยนกว่าครั้งแรกที่พบกัน พ่อของหนูเลี้ยงหนูคนเดียวมานานใช่ไหม เด็กชายพยักหน้า แม่จากไปตั้งแต่ผมยังไม่เข้าโรงเรียนครับ เสียงเด็กชายแผ่วเบาแต่มีพลังบางอย่างในน้ำเสียง คนทั้งศาลนิ่งฟังไม่มีใครพูดไม่มีใครแม้แต่จะกระพริบตา ผู้พิพากษาหันไปยังทนายฝ่ายจำเลย มีคำให้การเพิ่มเติมหรือไม่ ทนายลุกขึ้นช้าๆมือสั่นเล็กน้อย เขาหันมามองเด็กชายก่อนส่ายหน้าเบาๆ ไม่มีครับศาล ผู้พิพากษาพยักหน้าเบาๆ จากนั้นท่านหยิบค้อนไม้ขึ้นมาอีกครั้ง แต่ก่อนที่เสียงไม้จะเคาะลง เด็กชายกลับลุกขึ้นยืนท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน ผมมีอีกอย่างที่อยากบอกครับ น้ำเสียงของเขาไม่สั่นไม่ลังเล ผู้พิพากษาชะงักมองไปยังเจ้าหน้าที่แล้วพยักหน้า พูดได้เลยลูก เด็กชายหันไปยังฝั่งที่ผู้ต้องสงสัยนั่งอยู่ เสียงของเขาแผ่วแต่ชัดเจนทุกคำ เขาเคยมาที่บ้านเราหลายครั้ง เขาเอาเงินให้แม่แล้วบอกว่าอย่าบอกพ่อ ผมเห็นเขาผลักแม่ในห้องครัวตอนที่พ่อไม่อยู่ ผมไม่เคยพูดเพราะกลัว แต่วันนี้ผมไม่กลัวแล้ว เขาหยุดหายใจครู่หนึ่งรวบรวมแรงทั้งหมด ผมอยากให้ความจริงช่วยพ่อไม่ใช่ความกลัว ทุกคำที่เปล่งออกมาทำให้ทั้งห้องเหมือนหยุดหายใจ เจ้าหน้าที่หญิงน้ำตาซึมมือกุมอกแน่น ผู้พิพากษานั่งนิ่งสายตานิ่งลึกเหมือนกำลังชั่งน้ำหนักทั้งโลกไว้ตรงหน้า เงียบงันดุจสุสานก่อนเสียงไม้เคาะจะดังขึ้นในที่สุด เสียงไม้เคาะกระทบโต๊ะดังสะท้อนทั่วห้อง ทุกคนในห้องศาลยืนขึ้นพร้อมกันโดยอัตโนมัติ แม้แต่ผู้ต้องสงสัยก็ขยับตัวเล็กน้อย แต่สายตายังคงก้มต่ำไม่กล้ามองใคร ผู้พิพากษาลุกขึ้นช้าๆจ้องมองเอกสารตรงหน้าเป็นครั้งสุดท้าย เขาหายใจเข้าอย่างหนักแล้วพูดด้วยน้ำเสียงชัดถ้อยชัดคำ จากคำให้การของพยานเด็กและหลักฐานประกอบทั้งหมดศาลพิจารณาแล้วว่ามีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าพ่อของเด็กไม่ได้กระทำความผิดแต่เป็นการป้องกันตัวจากสถานการณ์อันตรายที่เกิดขึ้นในครอบครัวเสียงพึมพำดังขึ้นทันทีในหมู่ผู้ชม บางคนหันไปมองเด็กชายด้วยความอึ้งบางคนเช็ดน้ำตาเงียบๆเด็กชายยังคงยืนนิ่งเหมือนยังไม่เข้าใจความหมายทั้งหมดผู้พิพากษาหันมาสบตาเขาอีกครั้ง ลูกทำในสิ่งที่ผู้ใหญ่หลายคนไม่กล้าทำ ลูกพูดความจริงแม้จะกลัวแม้จะเจ็บปวดศาลขอชื่นชมในความกล้าหาญของลูกเสียงสะอื้นดังขึ้นจากแถวหลัง ชายคนหนึ่งสวมเสื้อเชิ้ตเก่าๆยืนอยู่นิ่งๆน้ำตาไหลอาบแก้ม เด็กชายหันไปมองดวงตาเบิกกว้าง พ่อ เขาก้าวลงจากเก้าอี้ทันทีวิ่งไปหาชายคนนั้นโดยไม่ลังเล อ้อมแขนของพ่อโอบรับเขาไว้แน่นทั้งสองคนกอดกันกลางห้องศาลที่เงียบกริบไม่มีคำพูดใดจากพ่อมีเพียงเสียงสะอื้นเงียบๆกับมือที่สั่น มือเล็กๆของลูกชายลูบแผ่นหลังพ่อเบาๆกลิ่นเหงื่อผสมกลิ่นน้ำตาอวนอยู่ในอ้อมกอดนั้นผู้พิพากษายืนนิ่งมองภาพตรงหน้าสีหน้าทั้งสงบนิ่งและหนักแน่น แล้วเขาก็พูดประโยคสุดท้ายก่อนจะยุติการพิจารณา ศาลสั่งให้ปล่อยตัวจำเลยโดยไม่มีเงื่อนไข และขอให้เจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องสวัสดิภาพของเด็กคนนี้อย่างใกล้ชิดเจ้าหน้าที่หญิงเดินเข้ามาใกล้ย่อตัวลงข้างเด็กชาย เธอมองเขาด้วยสายตาอ่อนโยนราวกับแม่คนหนึ่ง แต่เด็กชายเพียงส่ายหน้าเบาๆผมอยากกลับบ้านกับพ่อครับคำพูดนั้นเรียบง่ายแต่มีพลังเกินคำอธิบายพ่อกอดลูกแน่นขึ้นอีกเสียงกล้องจากนักข่าวดังแชะเบาๆจากมุมหนึ่งของห้อง แต่ไม่มีใครสนใจภาพข่าวเพราะสิ่งที่ทุกคนเห็นในวันนี้ ไม่ใช่เพียงเรื่องของคดีความแต่คือพลังของความรักและความกล้าหาญในใจของเด็กคนหนึ่ง ขณะที่ทุกคนเริ่มทยอยออกจากห้องศาล เด็กชายยังคงจับมือพ่อแน่นไม่ยอมปล่อย ฝ่ามือของเขาเล็กแต่กลับอบอุ่นอย่างประหลาดพ่อก้มมองลูกชายด้วยดวงตาแดงก่ำ ริมฝีปากสั่นเล็กน้อยก่อนจะพูดเสียงเบา ขอบใจนะลูกถ้าไม่มีหนูพ่อคงไม่มีวันได้กลับมา เด็กชายยิ้มแม้แววตาจะยังแดงก่ำ เขาไม่พูดอะไรเพียงซบหน้าลงบนแขนพ่อ บรรยากาศนอกศาลเต็มไปด้วยแสงแดดยามบ่าย ท้องฟ้าสีฟ้าอ่อนไม่มีเมฆไม่มีฝน แต่กลิ่นฝนเก่าจากคืนก่อนยังคงลอยฟุ้งในอากาศสื่อมวลชนยืนรออยู่ด้านนอกแต่เจ้าหน้าที่กันพื้นที่ไว้อย่างเข้มงวดชายหญิงที่ไม่รู้จักหลายคนต่างยิ้มให้เด็กชายขณะเดินผ่าน บางคนโบกมือบางคนเพียงสบตาด้วยแววตาชื่นชม เด็กชายเดินผ่านพวกเขาอย่างสงบแผ่นหลังกระทัดรัดแต่เต็มไปด้วยพลังที่มองไม่เห็น พ่อหันไปมองลูกอีกครั้งเหมือนยังไม่เชื่อว่าทุกอย่างจบลงแล้ว หนูไม่กลัวเหรอที่ต้องพูดต่อหน้าคนมากขนาดนั้น เด็กชายเงยหน้าขึ้น กลัวครับ แต่ผมกลัวพ่อหายไปมากกว่า คำตอบนั้นเรียบง่ายแต่หนักแน่นจนพ่อเผลอก้มลงกอดอีกครั้ง สองพ่อลูกเดินไปตามทางเท้าหน้าศาล แสงแดดสะท้อนเงาของทั้งคู่ทอดยาวไปบนพื้นหินสีซีด เสียงรถยนต์เสียงนกเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่หัวใจของเด็กชายไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เขาไม่ได้เป็นแค่เด็ก7 ขวบธรรมดา เขาเป็นเด็กที่ทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าผู้ใหญ่หลายคน และที่สำคัญ เขาได้พาพ่อกลับบ้าน รถแท็กซี่คันเล็กจอดอยู่ริมฟุตบาทหน้าอาคารศาล พ่อเปิดประตูให้ลูกก่อนจะตามขึ้นไปนั่งข้างกัน ภายในรถเงียบสงบมีเพียงเสียงลมหายใจของสองพ่อลูก คนขับมองผ่านกระจกหลังแววตาแปลกใจปนสงสัย แต่เมื่อเห็นใบหน้าของเด็กชายเขาก็ไม่ได้ถามอะไร รถค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากพื้นที่อึกทึกไปสู่ถนนที่เงียบสงบ แสงแดดยามบ่ายลอดผ่านกระจกส่องเข้าที่แก้มของเด็กชาย เขาหลับตาเบาๆพิงไหล่พ่อโดยไม่พูดอะไร พ่อก้มมองลูกในอ้อมแขนรู้สึกได้ถึงหัวใจที่เต้นช้าและสม่ำเสมอ ในที่สุดเขาก็ปลอดภัย มือหยาบกร้านของพ่อค่อยๆลูบศีรษะลูกชายอย่างแผ่วเบา ไม่พูดไม่ถาม เพราะในช่วงเวลานี้คำพูดไม่สำคัญอีกต่อไป เมื่อรถเลี้ยวเข้าสู่ถนนคุ้นตาต้นไม้สองข้างทางก็เริ่มปรากฏ บ้านไม้หลังเล็กๆท้ายซอย ค่อยๆปรากฏขึ้นในสายตา หลังคาสังกะสีเก่าๆฝาผนังที่เริ่มผุแต่มันคือบ้าน บ้านที่พ่อกับลูกเคยใช้ชีวิตร่วมกัน บ้านที่มีรอยยิ้มน้ำตาและความทรงจำมากมาย เมื่อรถจอดเด็กชายลืมตาขึ้น เขาไม่พูดอะไรเพียงแค่ยิ้มแล้วลงจากรถช้าๆ เท้าของเขาเหยียบลงบนพื้นดินหน้าบ้านที่เต็มไปด้วยฝุ่นแห้งๆ กลิ่นดินแห้งผสมกลิ่นหญ้าระเหยขึ้นมาแต่ปลายจมูก เขายืนมองบ้านเงียบๆสักครู่เหมือนกำลังซึมซับทุกอย่างเข้าไปในใจ พ่อเดินมาข้างๆยกมือแตะไหล่เบาๆ กลับบ้านกันเถอะลูก เด็กชายพยักหน้าแล้วเดินไปเปิดประตูบ้าน บานไม้ที่ฝืดเล็กน้อยขยับออกช้าๆเสียงบานพับดังเอียดเบาๆ ข้างในบ้านเงียบสงัดเฟอร์นิเจอร์เรียบง่ายวางอยู่ที่เดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนไป แต่สำหรับเด็กชายทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เขาก้าวเข้าไปทีละก้าวมองรอบตัวด้วยดวงตาใหม่ มือเล็กๆลูบผ่านโต๊ะกินข้าวตัวเดิมที่เคยวางถ้วยข้าวสองใบ เขาหยุดอยู่ตรงกลางห้องสูดหายใจเข้าเต็มปอด กลิ่นไม้เก่าๆและความอบอุ่นยังคงอยู่เหมือนเดิม เสียงฝีเท้าพ่อดังตามเข้ามา แต่ก่อนที่พ่อจะพูดอะไรเด็กชายก็หันไปถามเบาๆ พ่อครับ คืนนี้เรากินข้าวด้วยกันได้ไหม พ่อยิ้มน้ำตาซึมอีกครั้ง เขาไม่ตอบแค่เดินไปหยิบหม้อข้าวเก่าๆบนเตาแก๊ส แล้วเสียงจุดไฟก็ดังขึ้นเบาๆในบ้านไม้หลังเก่า พร้อมกับความเงียบที่ค่อยๆถูกแทนที่ด้วยกลิ่นข้าวสุก และเสียงหัวใจที่กลับมาเต้นเป็นจังหวะเดียวกันอีกครั้ง กลิ่นข้าวสุกลอยอบอวลไปทั่วบ้าน ผสมกับเสียงน้ำจากก๊อกเก่าที่หยดเป็นจังหวะ เด็กชายยืนอยู่หน้าโต๊ะอาหารหยิบช้อนส้อมออกมาวางทีละคู่ มือเขาสั่นเล็กน้อย แต่แววตาเต็มไปด้วยความตั้งใจ โต๊ะไม้เก่าเป็นรอยขีดข่วนจากเวลานับปี แต่ในค่ำคืนนี้มันจะกลายเป็นโต๊ะอาหารของครอบครัวอีกครั้ง พ่อเดินเข้ามาพร้อมหม้อข้าวในมือ เขาวางมันลงตรงกลางโต๊ะอย่างระมัดระวัง มีไข่เหลืออยู่นะลูกเดี๋ยวพ่อทอดให้ เด็กชายพยักหน้าแล้วยิ้มบางๆ ผมจะหั่นแตงกวาเองครับ เสียงมีดกระทบเขียงดังเบาๆ แต่เป็นจังหวะที่อบอุ่น ทุกเสียงในบ้านกลายเป็นเสียงของชีวิต ของความหวังที่กำลังถูกประกอบขึ้นใหม่จากเศษเสี้ยวที่เกือบแตกสลาย ไม่นานจานข้าวสองใบก็ถูกวางลงตรงหน้า ข้าวขาวร้อนๆไข่ดาวกรอบนอกนุ่มใน และแตงกวาเรียงเป็นแถว พ่อกับลูกนั่งลงพร้อมกัน เงียบงันครู่หนึ่งก่อนที่พ่อจะยกมือขึ้นพนม เรากลับมาแล้วลูก เด็กชายพนมมือตามก่อนจะเงยหน้าขึ้นช้าๆ กลับมาแล้วครับพ่อ คำพูดธรรมดาแต่กลับมีน้ำหนักมากกว่าคำใดในโลก มือของเขาคีบแตงกวาชิ้นแรกเข้าจานพ่อ เป็นจังหวะเล็กๆที่ไม่มีใครเห็นแต่มีความหมายลึกซึ้งที่สุดในค่ำคืนนี้ เสียงจิ้งหรีดเริ่มดังขึ้นนอกบ้าน ลมเย็นจากหน้าต่างพัดเข้ามา ม่านผ้าสีจางขยับเบาๆเหมือนโบกทักทาย แสงไฟจากหลอดเก่าๆเหลืองนวลสะท้อนเงาสองพ่อลูกบนฝาผนัง ภาพนั้นเงียบ แต่งดงามยิ่งกว่าเสียงใด มื้อนี้อาจไม่มีอาหารหรู ไม่มีเนื้อไม่มีซุป แต่มีรสชาติของความรักความกล้าหาญและการให้อภัยเต็มชาม เด็กชายตักข้าวเข้าปากคำแรกเคี้ยวช้าๆ ดวงตาของเขาค่อยๆปิดลง เขาเหนื่อย ทั้งกายและใจ แต่ครั้งนี้ เขารู้ว่าเขาไม่ต้องฝันร้ายอีกแล้ว เสียงลมหายใจของเด็กชายเป็นจังหวะช้าและสม่ำเสมอ เขานั่งพิงพนักเก้าอี้ดวงตาปิดลงอย่างสงบ ข้างๆพ่อยังคงนั่งอยู่มือวางบนโต๊ะอย่างหลวมๆ เขามองลูกชายด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความภูมิใจปนเจ็บปวด ในดวงตาคู่นั้นมีทั้งความสุขที่ได้กลับมา และความรู้สึกผิดที่ปล่อยให้ลูกต้องเผชิญทุกอย่างเพียงลำพัง พ่อถอนหายใจเบาๆก่อนจะลุกขึ้น เขาเดินไปหยิบผ้าห่มผืนเก่าจากห้องนอน แล้วกลับมาคลุมไหล่ลูกชายที่ผล็อยหลับไปตรงเก้าอี้ ไฟในบ้านสลัวลงเมื่อเขาหมุนสวิตช์ให้แสงลดระดับลง เหลือเพียงแสงจากหลอดไฟเล็กดวงเดียวที่ส่องเหนือโต๊ะอาหาร เงาของเด็กชายซ้อนอยู่บนกำแพง เล็กทว่าแน่วแน่ พ่อยืนมองภาพนั้นอยู่นาน ก่อนจะเดินไปหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งจากลิ้นชักเล็กข้างผนัง มันคือภาพวาดของลูกชาย ภาพครอบครัวเล็กๆที่มีเขาแม่และเด็กชายจับมือกันใต้ต้นไม้ใหญ่ ภาพที่วาดด้วยสีเทียนจางๆแต่เปื้อนรอยนิ้วมือ เขานั่งลงหยิบปากกาขึ้นมา มือสั่นเล็กน้อยแต่เขียนอย่างตั้งใจ ตัวหนังสือเรียบง่ายแต่มั่นคง พ่อสัญญาว่าจะไม่ทิ้งลูกไว้อีก เขาวางกระดาษไว้ข้างจานของลูก ก่อนจะย้ายไปนั่งบนเก้าอี้ตัวตรงข้าม มือพ่อประสานเข้าหากันวางบนโต๊ะ เขานั่งเงียบๆมองลูกชายที่ยังคงหลับสนิท รอยยิ้มจางๆผุดขึ้นที่มุมปากของเด็กชาย ไม่มีฝันร้ายไม่มีน้ำตา มีเพียงความอบอุ่นที่กำลังปกคลุมทั่วบ้านไม้หลังเล็ก และคำสัญญาที่แม้จะเงียบ แต่ก้องกังวานยิ่งกว่าเสียงใดในโลกใบนี้ ข้างนอกบ้านลมค่ำคืนพัดผ่านยอดไม้ เสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆคล้ายเสียงกระซิบของธรรมชาติ หมู่ดาวบนฟ้าเริ่มเผยตัวช้าๆทีละดวง แสงจันทร์สีเงินส่องลอดผ่านช่องหน้าต่าง ทอดเงาอ่อนๆลงบนพื้นบ้านที่เย็นเยียบ ภายในบ้านยังเงียบสงบ พ่อนั่งหลับอยู่ตรงนั้นข้างๆลูกชาย หัวพิงกับพนักเก้าอี้มือยังคงจับกันไว้แน่น แม้ในยามหลับเขาก็ไม่ยอมปล่อย เวลาผ่านไปทีละชั่วโมง นาฬิกาไม้บนผนังส่งเสียงติ๊ก ติ๊ก เป็นจังหวะคงที่ ในความเงียบของค่ำคืนนั้น เสียงหัวใจสองดวงยังคงเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน แม้ไม่มีเสียงพูด แม้ไม่มีใครลืมตา แต่ในความมืดนั้นเต็มไปด้วยความหวังใหม่ แสงเช้าจะมาอีกครั้ง และเมื่อถึงเวลานั้น ทั้งพ่อและลูกจะได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยกัน โดยไม่ต้องหวาดกลัวอดีตอีกต่อไป รุ่งเช้าแสงแดดอ่อนๆสาดผ่านบานหน้าต่างไม้ ฝุ่นในอากาศลอยระยิบระยับในแสงนั้นราวกับละอองทอง เสียงไก่ขันแว่วมาแต่ไกลตามด้วยเสียงจักจั่นที่เริ่มเร่งจังหวะ พ่อค่อยๆลืมตาขึ้น คอเขาเมื่อยเล็กน้อยจากการนอนบนเก้าอี้ทั้งคืน แต่เมื่อมองเห็นลูกชายที่ยังคงหลับพิงอยู่บนไหล่ของตน ความปวดเมื่อยทั้งหมดก็จางหาย มือพ่อเอื้อมไปลูบเส้นผมนุ่มๆของลูกเบาๆ เด็กชายขยับตัวเล็กน้อย ดวงตาคู่นั้นค่อยๆเปิดขึ้นรับแสงอาทิตย์ยามเช้าเป็นครั้งแรกในบ้านของตนอีกครั้ง เขากระพริบตาหันไปมองพ่อแล้วยิ้ม เช้าแล้วเหรอครับพ่อ พ่อพยักหน้าช้าๆ เช้าแล้วลูก วันที่เราจะเริ่มใหม่ด้วยกัน เด็กชายยืดแขนสูดลมหายใจลึก กลิ่นอากาศยามเช้าผสมกลิ่นไม้เก่าของบ้านทำให้หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นเล็กน้อย มันคือกลิ่นของบ้าน กลิ่นของการกลับมา เสียงตะหลิวกระทบกระทะดังขึ้นในครัว พ่อกำลังยืนอยู่หน้าเตาควันบางๆลอยขึ้นจากไข่ที่เริ่มกรอบ เด็กชายเดินเข้ามาเงียบๆแล้วหยิบจานจากตู้เก่า ไม่มีคำสั่งไม่มีบทเรียน มีเพียงการแบ่งปันหน้าที่อย่างเงียบงัน แต่เต็มไปด้วยความรัก เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นเมื่อไข่ดาวแผ่นหนึ่งไม่ตรงขอบ พ่อทอดเหมือนเมื่อก่อนเลย เด็กชายพูดยิ้มยิ้ม ก็พ่อคนเดิมนี่นาพ่อตอบ เด็กชายมองพ่ออีกครั้ง แววตาเขานิ่งขึ้นเข้มแข็งขึ้นกว่าทุกเช้าในชีวิตที่ผ่านมา เขาไม่ใช่เด็กที่เคยกลัวศาลเคยหวาดกลัวเงาในห้องมืดอีกต่อไป วันนี้เขาเป็นลูกชายของพ่อที่กลับมาแล้ว และบ้านหลังเล็กๆนี้จะไม่เงียบอีกต่อไป หลังมื้อเช้าเด็กชายเดินออกมายังหน้าบ้าน แสงแดดเช้าวันใหม่อบอุ่นและนุ่มนวล เขายืนมองถนนสายเล็กที่ทอดยาวออกไปยังโลกภายนอก ลมอ่อนๆพัดผ่านเสื้อผ้าเขารู้สึกถึงแรงลมเย็นไหลผ่านต้นคอ เสียงจักรยานของเด็กข้างบ้านดังขึ้นพร้อมเสียงทักทายที่เขาคุ้นเคย เฮ้ กลับมาแล้วเหรอ เด็กชายยิ้มกว้างแล้วโบกมือกลับ เขาไม่รู้สึกแปลกแยกอีกต่อไป ไม่ใช่เด็กเงียบๆที่ถูกกระซิบลับหลังเวลาเดินผ่านซอย วันนี้เขาคือเด็กที่ทุกคนรู้จักในฐานะ เด็ก7 ขวบที่ยืนหยัดในศาลเพื่อล้างมลทินให้พ่อ ข้างในบ้านพ่อออกมายืนเคียงข้างมองลูกชายด้วยแววตาอ่อนโยน พร้อมไปโรงเรียนไหมลูก เด็กชายหันมามองพ่อ แสงแดดจับที่ดวงตาเขาทำให้มันเป็นประกาย พร้อมครับ แต่คราวนี้พ่อไปส่งได้ไหม พ่อยิ้มไม่พูดอะไรแค่เดินไปหยิบกุญแจมอเตอร์ไซค์เก่าๆจากตะขอผนัง เครื่องยนต์ติดขึ้นพร้อมเสียงคำรามเบาๆ เด็กชายปีนขึ้นนั่งซ้อนท้าย มือเล็กโอบรอบเอวพ่อแน่น มอเตอร์ไซค์ค่อยๆเคลื่อนออกจากหน้าบ้าน ผ่านต้นไม้ผ่านรอยแยกของถนนผ่านเสียงลมหายใจของเมืองที่เริ่มตื่น เด็กชายหลับตาสูดลมหายใจอีกครั้ง ไม่มีเสียงผู้พิพากษา ไม่มีแสงจ้าในห้องพิจารณาคดี ไม่มีคำถามที่ต้องตอบแทนผู้ใหญ่ มีเพียงแผ่นหลังของพ่อที่เขาพิงไว้ได้เสมอ และทุกครั้งที่ลมพัดผ่านหน้าเขารู้ดี ว่าสิ่งที่เขาทำวันนั้นไม่ใช่ความกล้าหาญของเด็กคนหนึ่ง แต่มันคือหัวใจของลูกชาย ที่ไม่ยอมเสียพ่อไปในความเงียบอีกต่อไป เสียงล้อรถบดผ่านถนนปูนเก่าเป็นจังหวะที่สม่ำเสมอ บ้านเรือนสองข้างทางเริ่มคึกคัก แม่ค้าหน้าปากซอยโบกมือให้พ่อกับลูกที่ขี่รถผ่าน เด็กชายยิ้มตอบดวงตาเป็นประกายอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เมื่อถึงหน้าโรงเรียนพ่อจอดรถช้าๆหน้าประตูรั้วเหล็กสีซีด เด็กนักเรียนเริ่มทยอยเดินเข้าประตู เสียงหัวเราะเสียงพูดคุยปะปนกันไปทั่ว เด็กชายก้าวลงจากรถ เขาหันไปหาพ่อยืนนิ่งครู่หนึ่ง ก่อนจะก้าวเข้าไปกอดแน่นโดยไม่พูดอะไร พ่อยกมือกอดกลับก้มหน้าซบศีรษะลูกเบาๆ กลิ่นเส้นผมของลูกยังเหมือนเดิม กลิ่นที่เขาจำได้แม่นยำ แม้จะเคยหายไปจากอ้อมกอดนานเกินไป เมื่อเด็กชายผละออกเขายกยิ้มบางๆ เย็นนี้ผมจะเล่าให้พ่อฟังว่าผมตอบคุณครูว่ายังไงเรื่องในศาล พ่อพยักหน้าไม่พูดอะไร แต่แววตาสั่นไหว แล้วพ่อก็ต้องเล่าให้ผมฟังด้วยว่าพ่อจะเริ่มต้นใหม่ยังไง แบบที่ไม่ทำให้ผมต้องขึ้นศาลอีก เสียงนั้นไม่ดัง แต่หนักแน่นเหมือนคำปฏิญาณ พ่อยิ้ม พ่อสัญญา เด็กชายพยักหน้าแล้วหมุนตัวเดินเข้าไปในรั้วโรงเรียน กระเป๋านักเรียนสีซีดแกว่งไปมาเบาๆ เขาก้าวเท้าทีละก้าว มั่นคงกว่าเมื่อวาน เบากว่าครั้งที่แล้ว และทิ้งเงาของเด็ก7 ขวบผู้กล้าหาญไว้เบื้องหลัง ในแสงแดดอุ่นของยามเช้า ครูเวรประจำประตูโรงเรียนยิ้มให้เขา สวัสดีตอนเช้านะลูก เด็กชายยกมือไหว้อย่างสุภาพ สวัสดีครับคุณครู เมื่อก้าวผ่านรั้วเข้าไปเขามองรอบๆ สนาม เพื่อนบางคนเริ่มวิ่งเล่นบางคนยืนจับกลุ่มคุยกัน แต่สายตาหลายคู่หันมามองเขา มีทั้งความสงสัยความชื่นชม และคำถามที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา เด็กชายไม่หลบสายตาเหล่านั้น เขายิ้มบางๆแล้วเดินไปนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าห้องเรียน เสียงใบไม้ไหวเหนือหัวคล้ายเสียงปรบมือจากธรรมชาติ เขาเอื้อมมือไปหยิบสมุดวาดภาพจากในกระเป๋า สมุดเล่มเดิมที่เคยวาดรูปครอบครัวใต้ต้นไม้ แต่วันนี้เขาเปิดหน้าว่างใหม่ แล้วค่อยๆจรดดินสอลงบนกระดาษสีขาวสะอาด เส้นสายแรกเริ่มขึ้นด้วยความมั่นใจ ไม่มีการลบไม่มีการลังเล เขาวาดบ้านหลังหนึ่ง เล็กเรียบง่ายแต่มีควันลอยจากปล่องไฟ ข้างบ้านมีต้นไม้สูงใหญ่แผ่ร่มเงาไปทั่วลาน ใต้ต้นไม้นั้นมีเด็กชายกับผู้ชายคนหนึ่งยืนจับมือกัน คราวนี้ทั้งสองคนยิ้มกว้าง และรอยยิ้มนั้น ก็ไม่ใช่เพียงจินตนาการอีกต่อไป เขาวาดต่ออย่างเงียบๆ ลมหายใจสม่ำเสมอราวกับทุกเส้นที่ขีดลงบนกระดาษคือคำตอบของหัวใจ ดวงตาเล็กๆคู่นั้นจ้องภาพอย่างตั้งใจ มือข้างหนึ่งยังกำดินสอแน่นแม้ จะเปื้อนฝุ่นจากกระเป๋าเก่า แต่ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าภาพที่กำลังปรากฏขึ้นตรงหน้า ภาพบ้านที่เขาอยากกลับไปทุกวัน ไม่ใช่บ้านที่เงียบเหงาเหมือนในอดีต ไม่ใช่บ้านที่มีแต่เสียงทะเลาะ แต่มันคือบ้านที่มีเสียงหัวเราะ มีไข่ดาวตอนเช้ามีแตงกวาหั่นแฉลบ และมีกลิ่นข้าวสุกลอยฟุ้งทั่วครัว เขาเติมสีฟ้าให้ท้องฟ้า สีเขียวให้ใบไม้ และสีแดงอ่อนให้เสื้อของพ่อ ทุกสีไม่ต้องสมบูรณ์ไม่ต้องแม่นยำ แต่เต็มไปด้วยความหมาย เสียงออดเข้าแถวดังขึ้นจากตึกเรียน เด็กชายปิดสมุดลงช้าๆ เขากอดมันไว้แน่นก่อนจะลุกขึ้น ฝุ่นจากพื้นสนามติดชายกางเกงเล็กน้อย แต่เขาไม่สนใจ เขาก้าวเท้าออกไปสู่แถวหน้าเสาธง หัวตั้งตรง ดวงตาจ้องตรงไปข้างหน้า เขาไม่ใช่เด็กธรรมดาอีกต่อไปในสายตาของใครหลายคน แต่สำหรับตัวเขาเอง เขาแค่เป็นลูกชายคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่บนโลกที่เริ่มเข้าใจความรักความเสียสละ และความกล้าหาญที่เงียบงันแต่ลึกซึ้งยิ่งกว่าคำใด เด็กชายยืนตรงในแถวท่ามกลางเพื่อนร่วมห้องหลายสิบคน ธงชาติค่อยๆถูกเชิดขึ้นสู่ยอดเสา เสียงเพลงชาติเริ่มดังขึ้นก้องทั่วลาน เด็กชายหลับตาชั่วครู่ เสียงเพลงผ่านเข้าหูเหมือนลมที่พัดผ่านใจ ภาพในหัวเขาย้อนกลับไปยังห้องพิจารณาคดี โต๊ะไม้เย็นเฉียบเสียงเก้าอี้ขูดพื้นเสียงหายใจตื้นของตัวเอง และคำพูดเพียงไม่กี่คำที่เขาเปล่งออกไป ผมไม่ได้โกหก พ่อไม่ได้ทำ ตอนนั้นเขาตัวสั่นใจเต้นแรง แต่เขาจำได้ว่าแม้มือจะเย็นเฉียบแต่หัวใจกลับร้อนเผา เหมือนไฟที่ลุกขึ้นจากความจริงในตัวเขาเอง และวันนี้ไฟดวงนั้นยังไม่ดับ หลังเพลงชาติจบลงเด็กชายลืมตา มองขึ้นไปยังธงที่โบกสะบัดอยู่เหนือหัว มันสูงเหมือนความกล้าที่เขาเพิ่งค้นพบ ครูประจำชั้นเดินเข้ามาหาเขาหลังแถว เธอมองเขาด้วยแววตาอบอุ่นปนประหลาดใจ วันนี้ดูเข้มแข็งมากเลยนะ เขายิ้มบางๆ ผมแค่รู้ว่า ผมไม่ต้องกลัวแล้วครับ ครูพยักหน้าก่อนจะลูบศีรษะเขาเบาๆ แถวเริ่มแตกเพื่อนๆทยอยกันเดินเข้าห้อง บางคนหันมายิ้มให้เขา บางคนตบไหล่เบาๆ โดยไม่พูดอะไร เขายิ้มตอบไม่หลบตาใครอีกต่อไป สมุดวาดภาพยังอยู่ในมือ มันเบากว่าทุกครั้งที่เคยถือ เพราะภายในนั้นไม่ใช่แค่รูปวาด แต่มันคือความหวังความรัก และคำสัญญาที่เขาจะไม่มีวันลืม เสียงกริ่งสุดท้ายของวันดังขึ้นท่ามกลางเสียงพูดคุย และหัวเราะของเด็กๆที่ทยอยกันออกจากห้องเรียน เด็กชายเก็บของลงกระเป๋าอย่างใจเย็นสมุดวาดภาพถูกวางไว้บนสุดราวกับเป็นสมบัติล้ำค่า เขาเดินออกจากห้องพร้อมกับเพื่อนอีกสองคนที่เพิ่งกล้าเข้ามาชวนคุยวันนี้ แสงแดดยามบ่ายทอดผ่านช่องระหว่างตึกเรียนกลิ่นแดดอุ่นอวนอยู่ในอากาศ เมื่อเดินถึงประตูโรงเรียนเขามองเห็นพ่อยืนรออยู่ข้างมอเตอร์ไซคันเดิม พ่อยกมือโบกเบาๆ ไม่ต้องมีคำพูดมากมาย เพียงแค่รอยยิ้มของพ่อก็เพียงพอให้หัวใจเด็กชายพองโตอีกครั้ง เขาวิ่งเข้าไปหากระเป๋าเหวี่ยงไปด้านหลังแล้วกระโดดขึ้นซ้อนท้าย มือเล็กๆโอบรอบเอวพ่อแน่นเหมือนเช้า มอเตอร์ไซค์ค่อยๆเคลื่อนออกจากโรงเรียน ผ่านถนนสายเดิมต้นไม้เดิมผู้คนเดิม แต่วันนี้ทุกอย่างดูสว่างขึ้นสดใสขึ้น ไม่ใช่เพราะท้องฟ้าเปลี่ยน แต่เพราะหัวใจเขาเปลี่ยน เด็กชายเอนศีรษะพิงหลังพ่อเบาๆ สายลมพัดผ่านใบหน้ากลิ่นอากาศยามเย็นอบอวลไปด้วยความหวัง เขาหลับตา และในความเงียบสงบของช่วงเวลานั้น เด็กชายรู้ว่า ต่อให้วันหนึ่งต้องเผชิญความมืดอีกครั้ง เขาก็จะไม่กลัว เพราะเขาได้เรียนรู้แล้วว่า แม้ตัวเล็กแค่ไหน หัวใจก็สามารถยืนหยัดได้ เพื่อความรัก และเพื่อคนที่เขาเรียกว่าพ่อ